有乱吹啊，跟我不
他吹喇叭，
不会，他会吹啊。
吹你妈啊！
他只是有一个人没吹到，他就报警。
没有，他不死哦，然后我还就偷秋。
哦，饮水机底下哦。
สามสี่ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบนเขานะครับ สูงมากเลย ค่าเดินทางมาจากไทเปนี่แพงมากเลยนะ พอสมควรเลย ไทเปอยู่ข้างล่างที่นี่มีห้าจุดนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือเราต้องเอาธูปก่อนนะ ธูปเสร็จ แล้วก็จุดธูปแล้วก็ไหว้นี่ถังกระถางแรกอยู่ที่นี่นะ กระถางแรกอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็โหนี่วิวสวยมากเลย ผมไหนๆมาแล้วผมขอเปิดชมหน่อยนะวิวสวยขนาดนี้ เนี่ย อ่านะ วิวแรกเสร็จนะครับ กระถางแรกเสร็จกระถางที่สองคือท่านเจ้าที่เดี๋ยวเราไปไหว้กันข้างในนะนี่คือเจ้าที่กระถางที่สอง กระถางที่สองนี่ กระถางที่สองนะครับก็อยู่นี่ ท่านอยู่นี่สาธุนะครับขออนุญาต นี่คือกระถางที่สองชื่อท่านท่านเต็มที่ตรงนี้ สวยมาก ของจริงสวยกล้องอีกนะผมบอก แล้วก็จุดที่สามก็คืออยู่ฝั่งนั้นนี้ มาฝั่งนี้ก่อน อ่านี่ กระถางนี้ นี่กระถางนี้นะ ท่านอยู่นี่ชื่อท่านอยู่นี่ ว้าวสาธุแล้วก็ไปที่สี่ สี่ก็ไปตรงนู้น ไปกระถางนี้ก่อนนี่ กระถางนี้ กระถางที่สี่ นี่ แล้วก็นี่ นี่ที่สี่อยู่ตรงนี้นะ ก่อนไปเทพท่านอยู่ตรงนี้ สาธุ ชื่อท่านก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็ไป ที่นู่นสุดท้ายตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เขาทำนะ นี่มีอั่งเปา มีอะไรนี่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะไปตรงนู้นแทน อ่า นี่ ไปที่ห้า ที่ห้าก็คือจุดนี้ คือเขาจะไหว้กันตรงนี้เห็นไหมเขาไหว้กัน ก็เดินเข้าไปตรงนี้นะทางเดิน นี่หกแล้วก็เอาไปให้อังเปาให้เสือนะครับ นี่เห็นไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้านี่กล้องเสือ ก็หมุนไปนี่ตามอังเปาคืออันนี้ นี่ เมื่อกี้หยอดตังค์แล้วก็โดเนทสาธุแล้วก็เดินขึ้นสะพาน เราก็ลงสะพานกัน เคาะกระดิ่งหนึ่ง นี่ นี่เคาะกระดิ่งอันหนึ่งปุ๊บหน้าแล้วก็ มาที่ตัวนี้ อังเปาให้ทำนี้นะครับอ่าแล้วก็สาธุถ้าเป็นตรงนี้ ก็เป็นการจบพิธีจบนะครับในการไหว้ศาลเจ้าที่นี้นะครับ